สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ The PANNAVIT และนี่คือ The History ครับ เรากำลังอยู่กับซีรีส์ประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ และนี่คือตอนที่ ห้า ครับ เรากำลังพูดถึง สาม ผู้ยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ยุคแรกของโลก สอง ตอนที่แล้วเราได้พูดถึง ฮิปโปคราติส บิดาแห่งการแพทย์ และอริสโตเติลบรมครูของครูทั้งปวง ตอนนี้เราจะพูดถึงอีกหนึ่งคนที่ได้รับยกย่องเป็นพิเศษในโลกวิทยาศาสตร์เลยครับ นั่นคือเกเลน แพทย์แห่งจักรวรรดิเขาคือแพทย์แห่งจักรวรรดิโรมันที่พัฒนาระบบการแพทย์ แล้วก็กลายเป็นผู้นำทางการแพทย์ในยุคกลางเลย เรื่องราวเขาจะเป็นอย่างไร เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เกเลนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลยุคโบราณที่มีความฉลาดเฉลียวมากเลยนะครับ มีการยกย่องว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดเป็นกรดและไม่เคยกลัวต่อสิ่งใดด้วย ลักษณะเด่นของเกเลนก็คือเขามักจะขีดเขียนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาเลยครับ และงานเขียนของเขาก็เต็มไปด้วยข้อคิดเห็นและความสำเร็จของตัวเขาซะเป็นส่วนใหญ่ด้วย ข้อเขียนของเขาถ้าเทียบกับของฮิปโปคราติสและอริสโตเติลงานเขียนของเกเลนถือว่าเหลือรอดมาถึงโลกปัจจุบันได้มากที่สุดเลยนะฮะ และเมื่อเทียบกับนักคิดนักวิทยานักคิดนักเขียนนักปรัชญาในยุคโบราณ ความคิดของเกเลนดูเหมือนจะอยู่มานาน หรือผลงานของเกเลนดูเหมือนจะเป็นผลงานเดียวที่หลงรอดเหลือรอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ว่าผู้คนให้ความสำคัญกับผลงานของเกเลนมากแค่ไหนนะครับ หนังสือเล่มหนาของเขาเนี่ยมีให้อ่านถึง ยี่สิบ เล่มเลยครับ ซึ่งอันที่จริงเขาเขาเขียนมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ซึ่งเราเองก็รู้จักเกเลนเป็นอย่างดีกว่านักคิดยุคอื่นๆผ่านผลงานของเขา และไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรครับ ถ้าเกเลนเองก็จะชอบเขียนเรื่องของตัวเอง เกเลนเกิดในเพอร์กานัมครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตุรกีปัจจุบัน แต่ในสมัยนั้นถือว่าเป็นดินแดนชายแดนของจักรวรรดิโรมันเลย พ่อของเกเลนเป็นสถาปนิกครับ และเขาก็รักลูกชายซึ่งมีพรสวรรค์และเรียนหนังสือได้เก่งมาก แน่นอนครับ เขาเลยถูกส่งให้เรียนหนังสือ แต่เนื่องด้วยเขาอยู่ซะสุดชายขอบขนาดนั้น เขาได้เรียนภาษากรีกมากกว่าภาษาละตินนะครับ และเขาก็ยังได้เรียนปรัชญากับคณิตศาสตร์ด้วย ใครเล่าจะรู้ครับว่าจริงๆแล้วพ่อซึ่งหากพ่อของเกเลนเนี่ยไม่ได้มีภาพในฝันว่าเห็นลูกชายเป็นหมอ แล้วแล้วเลือกให้เกเลนเรียนหมอแทนที่จะมาเรียนอย่างอื่น ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้เจอผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคอย่างเกเลนที่เป็นหมอก็ได้ หลังจากผู้พ่อจากไปครับ พ่อของเกเลนรวยมากนะครับ ทิ้งทรัพย์สินจำนวนมหาศาลได้ นั่นคือทำให้เขาสามารถร่ำเรียนได้โดยไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก โดยเขาสามารถที่จะไป คลุกอยู่ตามห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์อันเลื่องชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองที่เขาย้ายไปอยู่อย่างอเล็กซานเดรียในอียิปต์เรียกได้ว่านี่คือสถานที่ศูนย์กลางการเรียนรู้สำคัญของเขาเลย จากนั้นครับหลังจากเรียนรู้มาอย่างยาวนานเกเลนกลับสู่เพอร์กานัมและกลายเป็นแพทย์ครับซึ่งถามว่าเขารักษาคนทั่วไปหรือเปล่าเปล่าครับเกเลนรักษารักษาพวก gladiator ครับหรือพวกนักสู้ประลองกำลัง ซึ่งเหล่าผู้ชายพวกนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่จะเป็นทาสถูกเลือกมาเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับพลเมืองผู้มั่งคั่งครับผ่านการต่อสู้ฆ่ากันเองในสนามกีฬาซึ่งหนึ่งในสนามกีฬาที่ gladiator ต้องออกมาโชว์กำลังกันก็คือ โคลอสเซียมนั่นเองครับซึ่งนอกจากสู้กันเองแล้วบางครั้งก็เผชิญกับสัตว์ร้ายนะครับเช่นสิงโตซึ่งการดูแลพวกเขาเป็นงานที่หนักมากครับเพราะว่าผู้ชายเหล่านี้ต้องได้รับการรักษาพยาบาลระหว่างการแสดงและกลับไปต่อสู้ยิ่งถ้าเกิดบาดเจ็บหนักก็ยิ่งต้องรักษาตัวให้หายเร็วนะครับเพราะว่าการหายช้าเนี่ยจะทำให้พวกเขาขาดรายได้และอาจจะถูกจับไปเป็นทาสซึ่งใช้แรงงานหนักซึ่งพวกเขาไม่อยากจะเป็น แต่ว่าตามคำบอกเล่าของเกเลนนะครับทำให้เราเห็นว่าเกเลนประสบความสำเร็จกับอาชีพนี้มากพอสมควรเพราะว่าในระหว่างการที่เขาต้องเหนื่อยหนักกับการรักษาพวก gladiator นะครับเขาได้ประสบกับประสบการณ์ที่น่าระทึกนั่นคือการผ่าตัดครับเพื่อรักษาบาดแผล นอกจากนี้ครับในการที่เขารักษาพวก gladiator ให้สุขภาพแข็งแรงเสมอทำให้เขาได้เจอเคสแปลกๆและนั่นคือการพัฒนาฝีมือเขาและทำให้ชื่อเสียงเขาดังขึ้นครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีคนอื่นๆมาให้เขารักษาโดยเฉพาะคนกลุ่มคนรวยและเขาก็ได้ชื่อว่ารักษาใครก็มีอันว่าหายป่วยแทบจะทุกคน กระทั่งราวปีคศหนึ่งร้อยหกครับเขาเดินทางสู่กรุงโรมและเริ่มเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์นั่นคือการศึกษาเรื่องโครงสร้างของมนุษย์และสัตว์รวมถึงสรีรวิทยาซึ่งเป็นวิชาที่ศึกษาว่าไอ้โครงสร้างเหล่านั้นเนี่ยไอ้กายวิภาคทั้งหลายเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง เขายังได้ร่วมไปกับกองทัพของจักรพรรดิมาคุสออเรลิอุสนะครับซึ่งเป็นจักรพรรดิซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเป็นจักรพรรดิองค์นี้แหละที่เขียนหนังสือชุดที่ชื่อว่า Meditation ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีการแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเขาแปลว่าเมื่อจักรพรรดิพิชิตชีวิต ซึ่งหาหาอ่านได้นะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้แปลเป็นภาษาไทยด้วยซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่โด่งดังและบันทึกถึงการอภิปรายปรัชญาระหว่างมาคุสกับเกเลนระหว่างการทำสงครามนี้ แน่นอนครับจักรพรรดิมาคุส ชื่นชมเกเลนอย่างมากและเกเลนก็ได้ประโยชน์มากมายจากการได้รับการอุปถัมภ์จาก จักรพรรดิซึ่งหากเกเลนการงานเขียนของเกเลนเชื่อถือได้ในส่วนนี้นะครับแสดงว่าเกเลนคือแพทย์ที่อันดับหนึ่งหรือมีผู้คนอยากจะเข้าตัวเข้ามารักษาแล้วก็มีคนส่งตัวถูกส่งตัวมาเรียกเขาไปรักษาเนี่ยแบบแทบไม่ขาดสายและเขาก็สามารถรักษาผู้คนให้หายป่วยได้ดีอย่างเสมอซะด้วย วีระเอ่อซึ่งแน่นอนครับว่าไอดอลด้านการแพทย์ของเกเลนจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากฮิปโปคราติสครับถึงแม้ว่าฮิปโปคราติสจะตายไปแล้วถึงห้าร้อยกว่าปีก่อนที่ยุคเกเลนก่อนที่เกเลนจะมาถึงเนี่ยนะครับก่อน ก่อนยุคของเกเลนเนี่ยฮิปโปคราติสตายไปช่วงห้าร้อยปีแล้วแต่เกเลนเขามองว่าเขากำลังเป็นคนต่อยอดผลงานของฮิปโปคราติสครับในหลายแง่มุมและนั่นคือสิ่งที่เขาทำจริงๆด้วย เกเลนเขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์สำนักฮิปโปคราติสและมากมายครับและให้ความเห็นว่างานเขียนที่สอดคล้องกับทัศนะของเขาที่สุดคืองานเขียนที่ฮิปโปคราติสเขียนด้วยตัวเองครับ บทวิจารณ์ของเขาที่มีต่อผลงานของฮิปโปคราติสยังทรงคุณค่าตราบจนทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องยอมรับเลยครับว่าเกเลนเป็นนักภาษาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญและเลือกใช้ข้อความได้อย่างงดงามซะด้วย ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เขายึดถือมาตลอดนั่นก็คือคำสอนเรื่องสารน้ำของฮิปโปคราติสครับซึ่งมันก็ใช้มาเป็นเวลาราวนานกันแล้วแล้วมันก็จะใช้แนวคิดสารน้ำเนี่ยในการรักษาผู้ป่วยอีกเป็นเป็นพันๆปีนะครับ แนวคิดเรื่องความสมดุลกับความไม่สมดุลของสารน้ำกลายเป็นหัวใจหลักในแนวทางการรักษาของเกเลนครับเขาเชื่อเช่นเดียวกับฮิปโปคราติสครับแต่ฮิปโปคราติสเขาเชื่อว่าสารน้ำมีแค่สองคือน้ำเหลืองดีน้ำเหลืองดีกับน้ำดีดำถูกไหมครับแต่ว่าเกเลนบอกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีสี่มันรวมเลือดกับเสมหะเข้าไปครับกลายเป็นสี่ซึ่งคุณสมบัติร้อนเย็นแล้วก็แห้งชุ่มชื้นเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาของเกเลนครับก็คือเลือกสิ่งตรงข้ามที่เข้มข้นพอๆกันเอามาเยียวยารักษาครับดังนั้นโรคที่มีอาการร้อนและชุ่มชื้นในระดับสามก็จะต้องถูกรักษาด้วยวิธีที่เย็นและแห้งในระดับสามเช่น ถ้าผู้ป่วยมีน้ำมูกไหลเป็นไข้หนาวสะท้านจะต้องให้ยาและอาหารที่มีความแห้งและให้ความอบอุ่นครับปรับสมดุลให้เกิดสภาพที่เรียกว่า สภาพเป็นกลางอันเป็นสภาพที่สุขภาพดีขึ้น และมันก็ดูสมเหตุสมผลและเรียบง่ายออกมามากด้วยแต่ถ้าว่าในความเป็นจริงครับอะไรมันกลับอะไรอะไรมันก็กลับซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะครับแพทย์จำเป็นต้องรู้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับผู้ป่วยแล้วก็รักษาอย่างระมัดระวังด้วย เกเลนมักชี้ให้เห็นว่าแพทย์ที่ชอบคิดเองเออเองและตอบเองอย่างว่องไวมักจะรักษาคนอื่นผิด ซึ่งมันก็เกิดขึ้นบ่อยและในปัจจุบันก็มีซะเยอะด้วยนะครับคนไข้ยังพูดไม่ทันหมดเลย ไม่ทันจะอธิบายทุกอย่างหมดเลยตอบเสร็จหมดแล้วว่าคนไข้เป็นอะไรนะครับ อันเนี้ยทำให้ทุกคนรู้ว่าการวินิจฉัยและแนวทางการรักษาโรคของเกเลนเนี่ยมีความเหนือชั้นตรงนี้ครับเขาเป็นแพทย์ผู้หลักแหลมซึ่งกลายเป็นที่ต้องการและเป็นแพทย์ผู้ใส่ใจสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บทั้งในระดับร่างกายและในแง่ของจิตใจ ครั้งหนึ่งเขาเคยวินิจฉัยด้วยนะครับว่าคนนี้ไม่ได้ป่วยทางร่างกายแต่เป็นโรคป่วยทางใจครับในกรณีที่สุภาพสตรีนางหนึ่งครับที่รู้สึกอ่อนแอและวิตกกังวลทุกครั้งเวลาเห็นนักเต้นรูปหล่อมาเปิดการแสดงในเมืองเวลาเธอไปดูเธอจะรู้สึกใจสั่น ความจริงมันก็คือความเสน่หานั่นแหละครับเกเลนบอกว่าเธอไม่ได้ป่วยเป็นโรคหรอกมันเป็นภาวะทางจิตภาวะทางจิตใจของเธอเธออยากได้ผู้ชายหล่อแค่นั้นแหละ เกเลนเป็นผู้เริ่มการจับชีพจรคนไข้ครับ ซึ่งนี่คือแนวทางปฏิบัติที่แพทย์พยาบาลใช้จนถึงปัจจุบันเลยนะครับเขาเลยเขียนศาสตร์นิพนธ์อธิบายว่าชีพจรไม่ว่าช้าหรือเร็วอ่อนแรงหรืออ่อนหรือแรงสม่ำเสมอหรือไม่สม่ำเสมอเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่รู้เรื่องสิ่งที่เรียกว่าระบบไหลเวียนโลหิตก็ตามทีแต่แปลว่าเขาเริ่มรู้เรื่องว่าชีพจรสามารถเอามาใช้วินิจฉัยโรคได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง step ที่ดีสำหรับแพทย์ในยุคหลัง เกเลนสนใจกายวิภาคศาสตร์นะครับมากกว่าฮิปโปคราติสฮิปโปคราติสไม่ค่อยสนใจครับเพราะว่าการสมัยนั้นเนี่ยการผ่าศพหรือการขุดศพขึ้นมามันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเพราะมันเป็นกฎศาสนา แต่ว่าเกเลนกลับสนใจเรื่องนี้ครับเขาเริ่มจากการผ่าซากสัตว์และศึกษาโครงกระดูกมนุษย์ทุกครั้งที่มีโอกาส และแน่นอนครับต่อให้เป็นยุคสมัยของเกเลนการชำแหละศพมนุษย์ก็เป็นเรื่องผิดกฎศาสนาไม่ว่าจะเป็นในยุคที่มีศาสนาคริสต์หรือว่ายังไม่มีก็ตามเพราะว่าศพเป็นสัญลักษณ์ของการทำพิธีสำคัญทางศาสนาพิธีทางเทพเจ้าเพราะฉะนั้นแน่นอนล่ะครับเขาคงไม่มีใครยอมหรอกเพราะมันเกี่ยวกับศาสนาไปซะหมด เกเลนเนี่ยแน่นอนว่าเกเลนเอาศพขึ้นมาผ่าไม่ได้ครับแต่ว่าการที่เป็นแพทย์มันทำให้เขามีโอกาสเล็กๆน้อยๆครับที่จะได้รับการอนุญาตให้ศึกษาร่างกายของอาชญากรที่ต้องโทษอยู่ขณะมีชีวิตครับเพราะว่าบางทีเขาต้องถูกเรียกให้ไปรักษาผู้ป่วยในเรือนจำในระหว่างนั้นแหละครับเขาจะขยำขยี้ยังไงก็ได้เพราะนักโทษนักโทษต้องผู้คุมก็ถือว่าทำอะไรก็ได้นี่เป็นนักโทษไม่ต้องสนใจอะไรอยู่แล้วเกเลนจึงเรียนรู้ทางกายวิภาคจากสิ่งเหล่านี้ครับนอกจากนี้ครับเขายังชำแหละซากสัตว์ที่มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์เช่นหมูและก็ลิงรวมไปถึงบางกรณีครับถ้าโชคช่วยเขาอาจจะได้ชันสูตรศพพวกซากศพที่กำลังเน่าป่วยหรือกรณีที่ผู้ป่วยมีแผลฉกรรจ์จนเปิดเผยโครงสร้างภายในให้เขาเห็นไม่ว่าจะเป็นผิวหนังกล้ามเนื้อกระดูก แน่นอนครับเขาฉวยโอกาสนี้ในการดูจำศึกษาหรือขีเยียนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งทุกวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังใช้สัตว์ในการวิจัยอยู่ แต่พวกเขาจะต้องอธิบายให้ได้ชัดเจนนะครับว่าเอาข้อมูลมาจากไหน แต่ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการการการศึกษาสัตว์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เราจะต้องระบุใช่ไหมครับสาเหตุว่ามันได้ข้อมูลจากไหนแต่ว่านี่คือข้อผิดพลาดครับเกเลนมักลืมเรื่องพวกนี้ครับมักลืมเรื่องแหล่งที่มาและมันก็ทำให้เกิดความสับสนอยู่เสมอ ทัศนะของเกเลนนะครับกายวิภาคเป็นวิชาที่มีความสำคัญในตัวเองขณะเดียวกันก็เป็นศาสตร์ที่จำเป็นนะครับ หากต้องการทำความเข้าใจว่าแท้จริงแล้วอวัยวะต่างๆในร่างกายทำหน้าที่อะไรบ้างศาสตร์นิพนธ์ที่มีอิทธิพลเขามากที่สุดเลยนะครับของเกเลนชื่อว่า on the use on the use of the parts ก็คือ ว่าด้วยคุณประโยชน์ของส่วนต่างๆซึ่งอันเนี้ยเป็นศาสตร์นิพนธ์ที่มุ่งศึกษาส่วนต่างๆของร่างกายและบทบาทหน้าที่ที่มันมีต่อกลไกการทำงานในร่างกายมนุษย์ครับ เกเลนสันนิษฐานว่าตามแนวทางที่น่าจะคล้ายคลึงกับข้อสันนิษฐานก็คือเขาเชื่อว่า ส่วนต่างๆมันมีหน้าที่บางอย่างมิเช่นนั้นมันคงไม่อยู่มันคงไม่จำเป็นที่จะต้องมีอยู่ ซึ่ง ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับมันถ้ามันพูดอย่างนี้เราก็ต้องมองได้ครับว่า บางทีเกเลนอาจจะไม่เคยเห็นไส้ติ่งครับเพราะไส้ติ่งเป็นอวัยวะที่ไม่ได้มีประโยชน์และไม่ได้มีโภคผลอะไรทั้งสิ้นต่อมนุษย์แต่มันมีอยู่ในร่างกายมนุษย์ครับซึ่งบางทีในอดีตอันไกลโพ้นเจ้าส่วนเล็กๆนี้นะครับอาจจะของระบบย่อยอาหารนี้อาจครั้งหนึ่งอาจเคยช่วยย่อยพืชนะครับแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ได้มีหน้าที่อะไรแล้ว เกเลนก็ถึงพูดแบบนั้น หัวใจสำคัญของระบบหน้าที่ทั้งหมดในร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวกรีกเรียกว่านิวมาครับซึ่งคำว่านิวมาเนี่ยนะครับถ้าดูตามภาษาอังกฤษพิวมาเนี่ยนะครับ มันไม่อาจหาคำแปลที่เหมาะสมได้ในที่นี้อาจจะแปลใกล้เคียงที่สุดก็คือคำว่าวิญญาณหรือ spirit ครับ ซึ่งก็มีนัยเกี่ยวข้องกับอากาศแต่ว่านิวมาซึ่งเป็นศัพท์ที่เกเลนบัญญัติขึ้นเนี่ยนะครับมันกลายเป็นศัพท์สำคัญทางการแพทย์ในเวลาต่อมาด้วยเช่น pneumonia pneumonia เคยได้ยินไหมครับมันคือโรคปอดบวมนั่นแหละครับภาษามันคือ pneumonia อ่าเกเลนมองว่าร่างกายของเราเนี่ยมีนิวมาทั้งหมดสามชนิดครับและการเข้าใจว่าแต่ละชนิดทำงานได้อย่างไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายครับ นิวมาชนิดพื้นฐานที่สุดเชื่อมโยงกับตับและเกี่ยวข้องกับโภชนาการเกเลนเชื่อว่าตับสามารถดึงวัตถุจากกระเพาะอาหารที่เรากินและย่อยแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเลือดและผสานเข้ากับวิญญาณตามธรรมชาติจากนั้นเลือดจากตับนี้ก็จะไหลขึ้นย้อนไปตามเส้นเลือดดำทั่วร่างกายหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆเลือดบางอย่างจะไหลจากตับผ่านหลอดเส้นเลือดดำขนาดใหญ่หรือท่อเลือดดำนะครับหรือไวนาคาวาไปสู่หัวใจจากนั้นผ่านการกลั่นกรองด้วยบริสุทธิ์ด้วยวิญญาณอีกชนิดหนึ่งนั่นคือวิญญาณชีวิตหัวใจและปอดจะทำงานร่วมกันในกระบวนการนี้ครับโดยเลือดบางส่วนจะไหลผ่านเลือดแดงปอดหรือ pulmonary artery ก็คือไหลไหลจากหัวใจซีกขวาไปยังปอดเมื่อไปถึงนะครับเลือดนี้ก็จะหล่อเลี้ยงปอดและเข้าไปผสมกับอากาศที่เราสูดหายใจเข้าไปขณะเดียวกันเลือดบางส่วนในหัวใจก็จะไหลจากซีกขวาสู่ซีกซ้ายผ่านทางกระส่วนกลางของหัวใจหรือเซกตุมก็คือผนังกั้นนะครับเกเลนเชื่อว่าเลือดนี้มีสีแดงสดครับเพราะว่ามันมีวิญญาณแห่งชีวิตแพร่ซ่านอยู่ในนั้นเขารู้ว่าเลือดในหลอดเลือดแดงเป็นคนละสีกับเลือดในหลอดเลือดดำเห็นความพิเศษของเกเลนไหมฮะเลือดจะไหลออกจากหัวใจซีกซ้ายผ่านท่อสีแดงหรือออต้าซึ่งเป็นหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่นำเลือดจากหัวใจจากห้องล่างซ้ายหรือ left ventricle ไปให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายแม้เขาจะตระหนักว่าเลือดเป็นสิ่งความสำคัญต่อชีวิตของเราครับแต่เกเลนยังไม่เข้าใจว่าเลือดมันมีการไหลเวียนครับ เท่าที่ฟังมาทั้งหมดนี้นะครับเมื่อเทียบกับความรู้ที่เรามีในปัจจุบันเราจะร้องฮะ เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพราะจริงๆแล้วระบบไหลเวียนเลือดในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะวิลเลียมฮาวีเป็นผู้ค้นพบครับแต่ว่าเขาค้นพบหลังจากเกเลนพูดทฤษฎีเนี้ยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีให้หลังเลยครับเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนที่วิลเลียมฮาวีจะค้นพบระบบไหลเวียนโลหิต ทุกคนเชื่อว่าเลือดทำงานแบบนี้ตามแบบของเกเลนทั้งหมดครับ ตามแบบแผนที่เกเลนคิดขึ้นมาเนี่ยครับเลือดบางส่วนจากหัวใจจะไหลสู่สมองด้วยเมื่อเลือดไปถึงก็ผสมกับนิวมาชนิดที่สามนั่นก็คือวิญญาณสัตว์ครับอันเป็นวิญญาณที่ละเอียดอ่อนที่สุด มันทำให้สมองมีหน้าที่พิเศษเฉพาะตัวครับทั้งยังไหลออกผ่านทางเส้นประสาททำให้เราเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อและสัมผัสโลกภายนอกได้ด้วยผัสสะของเรา วิญญาณแต่ละส่วนจะเกี่ยวข้องกับอวัยวะสำคัญครับตับหัวใจสมอง แนวคิดเรื่องระบบวิญญาณทั้งสามส่วนของเกเลนเนี่ยเป็นที่ยอมรับหลายพันปีเลยครับ แต่พึงระลึกด้วยนะครับว่าไอ้ทั้งหมดที่เกเลนพูดมานี้เกเลนต้องการอธิบายว่าร่างกายของเราทำหน้าที่อย่างไรในยามที่เราสุขภาพดีและเวลาผู้ป่วยคนร่างเราเนี่ยเกิดป่วยเขาก็จะอ้างอิงระบบสารน้ำเพื่อเอามาใช้ในการรักษาเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับเกเลนยังเขียนถึงการแพทย์ในแง่มุมอื่นๆไว้อย่างครอบคลุมโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของยาและสรรพคุณของยาครับโรคของอวัยวะพิเศษอย่างปอดสุขอนามัยและการรักษาสุขภาพตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างจิตใจกับร่างกายความคิดของเขาซับซ้อนมากครับแท้จริงแล้วเขาเชื่อว่าแพทย์เนี่ยควรเป็นทั้งนักสำรวจค้นคว้าและนักปรัชญาไปในตัวซึ่งหมายถึงเป็นนักคิดและนักทดลองเขาแสดงทัศนะว่าเหนือสิ่งอื่นใดการแพทย์ควรเป็นศาสตร์ที่มีเหตุและผลครับและเขาก็มุ่งค้นหาทางที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้ที่ดีและเชื่อถือได้ แพทย์ในยุคต่อๆมาครับซึ่งมองว่าตนเองเป็นผู้รู้ทางวิทยาศาสตร์ต่างชื่นชมคำแนะนำนี้แล้วก็เอาไปใช้ในงานเอาไปใช้งานด้วยอันเป็นพื้นฐานมาจากประสบการณ์นั่นเองนะฮะ ประกอบกับความมองความคิดอันกว้างขวางของเกเลนและตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เรากล้าพูดเลยครับว่าไม่มีแพทย์คนไหนบนโลกใบนี้จะมีอิทธิพลได้มากเท่ากับเกเลนอีกแล้วครับ เกเลนทอดเงาครอบงำอยู่เป็นเวลานานเลยครับเป็นนับพันพันปีด้วยเหตุผลหลายประการประการแรกครับเขาชื่นชมอริสโตเติลผู้คนจึงมักจะพูดถึงสองคนนี้คู่กันครับคืออริสโตเติลกับเกเลนเกเลนเป็นนักคิดที่มีมุมมองลึกซึ้งครับและเขาก็สำรวจค้นคว้าเรื่องราวของโลกอย่างกระตือรือร้นเหมือนกับอริสโตเติล ทั้งสองเชื่อว่ามีใครบางคนออกแบบโลกใบนี้ครับแล้วก็ต่างสรรเสริญนักออกแบบผู้นั้นแต่ว่าเกเลนไม่ใช่ชาวคริสต์นะครับและเขาก็ไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้ามีองค์เดียวจึงเป็นเรื่องง่ายครับที่ผู้วิพากษ์วิจารณ์ในยุคแรกๆจะเหมารวมว่าเขาเป็นคนคริสต์ แต่จริงๆแล้วเกเลนไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นชาวคริสต์ด้วยความเชื่อมั่นของเกเลนเนี่ยหมายความว่าเขามีคำตอบให้กับทุกสิ่งไม่ว่าความคิดนั้นจะคงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขามีความคิดที่คงเส้นคงวาเสมอไปนะครับเช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ที่เขียนหนังสือมากมายมาตลอดระยะเวลายาวนานครับเขาจะมีสถานะที่เขาจะมีทัศนคติที่หนักแน่นและเฉียบขาดเสมอ ซึ่งเป็นเหตุผลครับที่ทำให้เกเลนถูกกล่าวขวัญว่าเทพเจ้าเกเลนและฉายานี้ผมเชื่อว่าคนขี้อวดอย่างเกเลนคงจะภูมิใจกับฉายานี้ไม่น้อยทีเดียวครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเกเลนเอาเป็นว่านี่คือหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่ของยุคแรกเริ่มของโลกวิทยาศาสตร์เลยนะครับทั้งฮิปโปคราติสอริสโตเติลและเกเลนนะครับถือเป็นบุคคลที่ วางรากฐานสำหรับโลกวิทยาศาสตร์และครอบงำวิทยาศาสตร์อีกหลายพันปีเลยครับ เพราะหลังจากที่จักรวรรดิโรมันล่มสลาย ยุโรปตกอยู่ในยุคที่เรียกว่ายุคกลาง หรืออีกชื่อว่า Dark Age หรือยุคมืดครับ ยุคมืดในที่นี้ไม่ใช่ว่ามืดไม่มีไฟนะครับ จริงๆแล้วมันคือมืดทางสติปัญญา เพราะว่าศาสนาจักรเข้าควบคุมทุกอย่างครับ แล้วก็มองว่าการศึกษาเรียนรู้อะไรที่นอกเหนือจากไบเบิลเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ เพราะฉะนั้นการพัฒนาการทางความคิดหรือการคิดต่อยอดสิ่งต่างๆล้วนถูกต้องห้ามครับ แต่ก็นับเป็นโชคดีนิดนึงครับ เพราะว่ามันมีอีกพื้นที่หนึ่งกลับเอาความรู้ในยุคกรีกโรมันเหล่านี้ไปใช้ครับ แล้วยังรักษาจนกระทั่งสามารถส่งต่อสิ่งเหล่านั้นกลับคืนสู่บ้านเกิดในยุโรปได้ นั่นก็คือตะวันออกกลางหรือโลกอาหรับนั่นเองครับ ต้องขอบคุณบรรดานักคิดนักปรัชญาชาวมุสลิมทั้งหลายครับ ที่รักษาความคิดอ่านของบุคคลสำคัญที่อ่านในสมัยของกรีกโรมันและยุคก่อนหน้านั้นไว้อย่างครบถ้วน ซึ่งเป็นเรื่องราวของตอนต่อไปในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ครับว่านิตยสารในโลกอิสลามมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจมาก และพวกเขารักษาอะไรไว้บ้าง จนสามารถส่งกลับสู่ยุโรป และกลายเป็นแหล่งพัฒนาการสำคัญของวิทยาศาสตร์ได้จนถึงปัจจุบัน อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมติดตามชมตอนที่หนึ่งของเราด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ